มหาหวย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมหาหวยเนาะและนะครับวันนี้อาจารย์จักรทองเนาะจะมาพูดถึงหวยใหม่ล่าสุดที่อาจารย์ได้คิดค้นขึ้นมานะครับ คือหวยออมสินนั่นเองเป็นสูตรหวยออมสินของอาจารย์เองนะครับ สูตรหวยแต่ละสูตรหวยที่อาจารย์พูดถึงคือ อาจารย์ถ้าไม่ชัวร์จริงอาจารย์จะไม่ออกมาพูดเนาะว่าจะมาออกมาคำนวณให้ทุกคนดูว่าวิธีการคำนวณอาจารย์เป็นไงอันนี้คืออาจารย์ลองเล่นมาแล้วนะครับ 3-4 งวดนะครับรวมถึงอาจารย์ให้เฉพาะคนที่อยู่เฉพาะ LINE แอดหรือคนที่ขออาจารย์ใน LINE แอดเท่านั้นนะครับนี่เลยนะครับใครอยากได้หวยออมสินหรือหวยอื่นๆนะครับนี่เลยนะครับอย่าลืมแอดเข้ามานะครับที่ LINE แอดมหาหวยนะครับมีแอดนำหน้าเสมอนะมี MAHAHUAY นะครับแอดมหาหวยแอดนี้แอดเดียวหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อาจารย์มีลิงก์ให้นะครับคือฟรีๆนะครับใครทักเข้ามานะครับอาจารย์ก็ขอให้ฟรีแต่สำหรับหวยออมสินนะอาจารย์เพิ่งคิดค้นสูตรได้นะครับก็คืออาจารย์ลองเล่นมาแล้ว4งวดแล้วมันก็เข้าจริงๆนะครับเนาะอ่ะถ้าใครชอบก็ลองตามอาจารย์ได้สำหรับออมสินเนาะส่วนถ้าใครเล่นออมสินไม่เป็นไม่เป็นไรรอดูชมคลิปนี้ก็ได้เนาะว่าวิธีการคำนวณอาจารย์จะเป็นยังไงนะครับอ่ะนี่เลยก็อย่าลืมแอดเข้ามาที่ LINE แอดหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเนาะ นะครับแล้วครับเลขเด่นออมสินเราจะมาพูดถึงงวดวันที่1ตุลาคมเนาะหรืองวดวันที่ พฤหัสนี้ที่จะถึงนี้ว่าจะมีอะไรมาบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเนาะอาจารย์จะขอคำนวณย้อนไปให้ทุกคนดูว่าวิธีการคำนวณของอาจารย์เป็นยังไงและ สูตรอาจารย์เข้ายังไงมั่งนะครับเนาะงวดวันที่1นะครับสิงหาคมนะครับเลขที่ออกมาก็คือ404กับ38เนาะอาจารย์ใช้3ตัวบนกับ2ตัวล่างนะครับในการคำนวณอาจารย์ใช้แค่นั้นเนาะเพราะหวยออมสินจะออก6ตัวเหมือนกันรวมถึง2ตัวล่างเหมือนกันแต่อาจารย์ใช้แค่3ตัวบนกับ2ตัวล่างเหมือนหวยไทยที่อาจารย์คำนวณเลยนะครับวิธีการคำนวณของอาจารย์ไม่ยากเลยอาจารย์จะคำนวณงวดวันที่1ไปงวดวันที่16นะครับเราดูกันว่าเลขของอาจารย์จะเข้าไหมเนาะ และเลขของอาจารย์นะครับง่ายๆเลยนะครับอาจารย์ใช้3ตัวบนในการยืนพื้นก่อนเลยนะครับคือ404นั่นเอง เนาะ404คือใช้3ตัวนี้เลยนะครับและแล้วครับแล้วตัวต่อมาคืออาจารย์จะใช้เป็นตัวบวกนะครับ สูตรอาจารย์ของออมสินง่ายมากแต่ได้ผลชัวร์นะครับคืออาจารย์ใช้นะครับหลักนี้บวกกัน หลักนี้บวกกันนะครับก็คือหลักหมื่นของ3ตัวบนนะครับบวกกับหลักหน่วยนะครับของ2ตัวล่างนะครับคือนี่เลย เนาะ8บวก4เท่ากับ2ก็คือบวก2นะครับและตัวต่อมาคือ บวกตัวนี้ นะครับคือ0บวก3นะครับเท่ากับ3นั่นเองและตัวสุดท้ายอาจารย์จะใส่มาเลยนะครับคือตัวกลางนะครับคือ4แบบนี้เลยทุกคนน่าจะไม่งงนะเพราะสูตรอาจารย์ค่อนข้างง่ายนะครับและนะครับตัวสุดท้ายเนาะที่อาจารย์นะครับจะมาบวกกันนะครับ ก็คือนี้เลยเนาะ นะครับและตัวสุดท้ายที่อาจารย์จะเอามาบวกกันนะครับก็คือใช้ผลรวมทั้งหมดในการมาบวกกันนะครับก็คือ4บวก0เท่ากับ4เนาะบวกอีก4เท่ากับ8นะครับ8บวก3เท่ากับ1 1บวก8นะครับเท่ากับ9แบบนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับสูตรอาจารย์มีเท่านี้จริงๆนะครับสำหรับสูตรหวยออมสินนะครับง่ายๆเลยแค่บวกตัวถูกคือจบเลยนะครับ จากนั้นเราจะมาบวกเลขกันนะครับก็คือ2บวก4บวก2เท่ากับ6นะ6บวก9นะครับเท่ากับ5นะครับแล้วตัวต่อมาคือ0นะครับบวก3เนาะเท่ากับ3 3บวก9นะครับเท่ากับ2นะครับ และตัวต่อมาคือ4บวก4เท่ากับ8เนาะ8บวก9นะครับเท่ากับ7นะครับ นะครับและอาจารย์ให้บวก1ตัว1แต้มเสมอนะครับ นี่เลยบวกอีก1แต้มนะครับ บวก1แต้มนะครับและเลขที่ได้ออกมาก็คือ6 3 8นั่นเอง6 3 8นะครับที่จริงตัวนี้เกือบจะเข้า3ตัวเต็มๆด้วยซ้ำเห็นไหมเอ่ยที่จริงตัวนี้นะครับแค่ตัดเป็นเลข1เฉยๆแต่นะครับอาจารย์ให้ผลลัพธ์ของอาจารย์นะครับนี่เลย38คือเข้า2ตัวล่างนะครับสำหรับงวดนะครับวันที่16สิงหาเนาะนี่เลยนะครับอาจารย์สูตรอาจารย์ก็มีเท่านี้ง่ายๆเลยนะครับเผื่อใครไม่ได้อีกอาจารย์คำนวณให้ถึงงวดปัจจุบันเลยนะครับรวมถึงงวดวันที่16นะครับสิงหานะครับก็เหมือนเดิมเลย57138ในการตัวยืนพื้นเนาะนี่เลยก็ใช้571นะครับบวกนะครับ ตัวนี้เลย นะครับ5บวก8เท่ากับ3 7บวก3เท่ากับ0นะครับและตัวสุดท้าย1คือหยิบมาได้เลยนะครับรวมถึงบวกผลรวมทั้งหมดของนี่เลย5 7เป็น12เนาะ2บวก1เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4นะครับใช้บวก4ทุกตัว นะ และผลลัพธ์ที่เราจะมาบวกกันก็คือ5บวก3เท่ากับ8เนาะ8บวก4เท่ากับ2นะครับ แล้วต่อมาคือ7บวก0เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1นะครับและตัวสุดท้ายคือ1บวก1เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6นะครับ และอาจารย์ให้บวก1ตัว1แต้มเสมอนะครับสุดท้ายนะอย่าลืมนะทุกคนชอบลืมสูตรของอาจารย์นะครับก็คือที่จะได้ออกมาคือ3 2นะครับ7นั่นเอง และเลขที่เข้านะครับก็คือ3 7นะครับนี่เลยทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับงวดวันที่1นะครับกันยาก็คือออก3 7บนออก7 3ล่างคือได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสำหรับหวยออมสินนะ นะครับรวมถึงนี่เลย งวดวันที่16นะครับ ที่ผ่านมานะครับคือหรืองวดวันที่1กันยาอาจารย์ขออภัยนะครับงวดวันที่1กันยานะครับคือไปคำนวณวันที่งวดวันที่16กันยานะครับก็คือนี่เลย9 3 7นะครับ9 3 9 3 7บวกนะครับ 9บวก3เท่ากับ2นะครับ3บวก7นะครับเท่ากับ0แล้วตัวสุดท้ายคือดึง7มาเลยนะครับบวกตัวสุดท้ายคือผลรวมทั้งหมดนะ9 3เป็น2เนาะ2บวก7นะครับเป็น9 9บวก7นะเป็น6 6บวก3เป็น9นะครับคือบวก9ทุกตัว นะ และตัวเลขที่จะมาคือ9นะครับ9 9เป็น18บวก2เป็น0เลยนะครับอาจารย์จะคิดเลขเร็วนิดนึงเนาะอ่ะแล้วตัวต่อมาคือ7ขออภัยครับ3บวก9เท่ากับ2นะครับเพราะตัวกลางเป็น0นะแล้วตัวต่อมาคือ7 7เป็น4 4บวก9นะครับเท่ากับ3นะครับ และบวก1ตัว1แต้มเสมอ เนาะ นี่เลย และเลขที่ได้ออกมาก็คือ1 3 4นะครับ1 3 4นะครับและที่เข้าออกมาก็คือ1กับ4นั่นเองนะครับ1 4บนนะครับรวมถึงเลขวิ่ง3ล่างด้วย นะครับ1 4บนนั่นเองนะครับ เกือบแตก3ตัวเหมือนกันนะเพราะ1 3 4ออก1 1 4นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะ นะครับและงวดนี้อาจารย์ก็จะคำนวณให้ดูสดๆอีกเหมือนเดิมเลยนะครับว่างวดวันที่1ตุลาคมสำหรับหวยออมสินนั้นเลขเด่นจะเป็นอะไรนะครับเหมือนเดิมเลยคือ1 1 4ยืนพื้นเลยครับ จากนั้นบวกนะครับบวกคือ1บวก3เท่ากับ4นะครับ1บวก6เท่ากับ7และตัวสุดท้ายคือ4ดึงมาได้เลยนะและบวกผลรวมทั้งหมดนะครับ1 1เป็น2 2 4เป็น6นะ6 6เป็น2บวกอีก3เท่ากับ5นะครับบวก5ทุกตัว อาจารย์ก็จะไปเร็วนิดนึงเนาะเพราะอาจารย์คำนวณให้ดูหลายงวดแล้วนะครับนี่คืองวดล่าสุดนะของวันที่1ตุลาคมนะครับเลขเด่นจะเป็นอะไรต้องรอดูนะครับ1บวก4เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ0นะครับและตัวต่อมาคือ1บวก7เท่ากับ8นะ8บวก5เท่ากับ3 4บวก4เท่ากับ8 8บวก5เท่ากับ3เท่ากันเลยนะครับและนะครับอาจารย์ให้บวก1ตัว1แต้มเสมอเนาะ1ตัว1แต้มเสมอนะครับ และเลขเด่นที่จะได้ออกมานะครับสำหรับวันที่1ตุลานี้นะครับสำหรับหวยออมสินนะครับเลขเด่นที่ได้ก็คือ1 6 6นั่นเอง1 6 6นะแต่ทุกคนอย่าลืมว่า6เท่ากับ9เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น1 6 1 9 6 6นี่อาจารย์ให้เล่นล่างได้เลยหรือบนก็เล่นได้นะครับ3ตัวคือ1 6 9 166 หรือ 616 จะสวยกว่านะครับ แต่ที่จริงอาจารย์อยากให้ 67 กันไว้ด้วยนะครับ รวมถึง 17 ด้วย 79 อะไรเงี้ย 1 79 ประมาณนี้นะครับ อาจารย์ทำไมอาจารย์ให้ 7 ไปด้วย เพราะอาจารย์คิดว่าอาจจะมาอีกนะครับสำหรับเลข 7 นะครับ เพราะ 7 กับ 1 ก็ตัวคล้ายๆกันเนาะอ่ะนะครับสำหรับหวยออมสินอาจารย์ก็มีเท่านี้นะครับ เลขเด่นอาจารย์ก็จับให้แล้วรวมถึง 2 ตัว 3 ตัวด้วยใครไม่เห็นยังไงนะครับ ทักเข้าไปขอได้เลยนะครับ ที่ LINE แอดมหาหวยเนาะ LINE แอดมหาหวยนี่เลย มีแอดนำหน้าเสมอนะครับ มี MAHAHUAY นะครับ หรือมีลิงก์ด้านล่างนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ รวมถึง inbox สอบถามที่แฟนเพจ Facebook ก็ได้ แต่ถ้า LINE แอดนี้เราจะได้พูดคุยกันมากมากขึ้นเนาะอาจารย์แนะนำให้ทัก LINE แอดได้นะครับ นี่เลยแอดเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะหวยออมสินเนาะเป็นหวยน้องใหม่ของอาจารย์อาจารย์ก็คิดสูตรมาให้ทุกคนแล้วนะครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วย อาจารย์จะได้มีเวลาทำหวยอื่นให้กับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็มีเท่านี้เนาะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ ขอให้ถูกหวยร่ำรวยโชคนะครับ รวมถึงวันที่ 1 ตุลานี้นะครับหวยลาวออมสินหวยไทยรัฐขอให้ทุกคนถูกทั้ง 3 หวยเลยรวมถึงฮานอยด้วยนะอ่ะนะครับขอให้ทุกคนโชคลาภเข้าหาเยอะๆนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มีเท่านี้นะครับ ฝากไลน์แอดของอาจารย์ด้วยมหาหวยหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ